รูปถังสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ โจทย์บอกว่ามันกว้างสิบเมตรนะครับ เราก็กำหนดตัวฐานตรงนี้ครับ ให้ตรงนี้เป็นด้านกว้างก็ได้ครับคือสิบเมตรนะครับ ด้านยาวโจทย์ไม่บอกเราให้เป็น x นะครับ ใครที่เข้าใจภาพประมาณ Google นี่ก็ ถือว่ามีแนวโน้มจะทำได้ถูก แต่ถ้าบางคนแบบแทนค่าไม่ถูกเลยก็ฝึกวาดครับไม่เป็นไรนะครับ แต่พอโจทย์พูดว่าไขน้ำออกสามร้อยลูกบาศก์เมตรทำให้ระดับน้ำลดลงสองเมตรนะครับคำว่าระดับน้ำลดลงสองเมตรเนี่ยไปใส่ระยะให้ดูให้ได้ก่อนว่าระยะมันคือตรงไหนจากระดับนี้แล้วก็ลดลงสองเมตรนะครับก็กะกะเอานะครับว่าน่าจะเป็นตำแหน่งนี้ครับที่ลงมาสองเมตรนะครับ โจทย์นี้เป็นโจทย์ที่ไขน้ำออกนะครับให้น้องจินตนาการว่าเริ่มแรกเนี่ยมันมีน้ำอยู่เต็มถังน้ำมันก็อยู่สุดขอบตรงนี้เลยเนี่ยสุดตรงนี้เลยน้ำเต็มปริ่มเลยตรงเต็มสีเขียวนี้เลยนะครับแล้วน้องก็สมมุติว่ามันมีก๊อกน้ำก็ไหลออกมานะครับไหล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 ลงมาจนมันมันถึงระดับนี้หยักหยักเนี่ยก็คือระดับน้ำที่มันลดลงมานะครับไอไอระดับน้ำที่ลดลงมาเนี่ยมันคือลดลงมาสองเมตรตามรูปที่ครูเขียนนะครับลงมาตรงนี้สองเมตรมาถึงตรงนี้นะครับเขาบอกว่าไขน้ำออกสามร้อยลูกบาศก์เมตรมันก็คือถ้ามีถังมาลองอีกอันหนึ่งตรงนี้ก็คือความจุของกระมังถังนี้ก็คือสามร้อยลูกบาศก์เมตรไอ้สามร้อยลูกบาศก์เมตรมันก็คือที่มันหลุดออกมามันก็คือตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งไฮไลท์เหลืองเนี่ยนะครับตรงนี้ก็คือสามร้อยลูกบาศก์เมตรนั่นเองถ้าใครถ้าใครจะลองวาดภาพทำความเข้าใจดูก็ได้นะครับน้ำที่ไหลออกมาตรงนี้ก็คือน้ำสีเหลืองนี่แหละตำแหน่งเนี้ยที่มันเคยไหลออกมานะครับพอเราเราเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเรามาสนใจเฉพาะรูปที่เป็นไฮไลท์เหลืองตรงนี้เลยนะครับมองเฉพาะมองเฉพาะรูปนี้อย่างเดียวเนี่ยสร้างภาพขึ้นมาใหม่กลายเป็นรูปนี้ข้างล่างไม่ต้องไปสนใจแล้วนะครับโอเคนะครับแล้วเราก็ใช้สูตรนะครับใช้สูตรของการหาปริมาตรปริซึมรูปนี้นะครับรูปที่ครูกำลังไฮไลท์ค้างไว้อยู่เนี่ยนะครับอ่านั่นก็คือครูเข้าไปเขียนสูตรให้ก่อนนะครับปริมาตรครับปริซึมนะครับเท่ากับสูตรแม่ของเราคืออะไรพื้นที่ฐานคูณกับสูงนะครับ ไขน้ำออกสามร้อยลูกบาศก์เมตรนี่ก็คือปริมาตรนะครับก็ไปใส่ตรงนี้เป็นสามร้อยนะครับบางคนเห็นถึงตรงนี้แล้วก็เริ่มดีใจแล้วว่าตัวเองมาถูกทางนะครับพอเป็นพื้นที่ฐานก็คือกว้างคูณยาว ของพื้นที่ฐานนะครับ แต่สูงนี้คือสูงของภาพนะครับ ครูแทนค่าต่อ สูงของภาพ ก็คืออย่างที่ครูโก้บอก พอน้ำไขน้ำออกแล้วเราจะสนใจเฉพาะตัวรูปภาพเลเซอร์นี้เท่านั้นเลยนะฮะ แสดงว่าสูงของภาพมันก็คือสองเมตรนั่นเองนะครับครูก็ไปแทนค่าสอง ในขณะเดียวกัน ครูมาดูมาให้พวกเราดูภาพอีกทีนึงนะครับ มันคือรูปนี้ นะครับ ความ ความ กว้างก็คือตรงนี้ ที่ครูไฮไลท์นี้ก็คือความยาวความกว้างมันคือสิบเท่ากันนะครับ ก็แทนค่าไปสิบ นะครับ ความยาว ครั้งหนึ่งนะฮะกลับไปไฮไลท์รูปนี้อีกทีหนึ่งนะครับ สนใจเฉพาะอันนี้นะครับ ความยาวมันคือตรงนี้นะครับ แม้มันยาวเท่าไหร่ไม่รู้ครับเพราะมันยาวเท่ากับเท่าเท่ากับตรงนี้นะครับก็คือ x ก็คือ x เสร็จเรียบร้อยแก้สมการ นะครับ ทิกเกอร์ ใส่จุดมาคืองงภาพแล้วครับงงว่าครับ งงตรงขั้นตอนไหนบ้างครับ
อ่ะทำทำมั่วเลยทำ
เหรอโอ้แต่มองเราลองดูวิธีอันนี้ครับ มันจะมีขั้นตอน นะครับ เหมือนแบบตอนแรกมันได้ภาพเป็นภาพใหญ่แบบนี้เราวาดเป็นภาพใหญ่มาก่อน เนาะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วปุ๊บพอมันไขน้ำออก มันจะเหลือ ให้มาคิดแค่เฉพาะรูปนี้ หลักสำคัญมันคือการจับจับจุดตรงนี้ให้ได้เสร็จแล้วเราก็แก้สมการนะครับ เอาสามร้อยตรงนี้มาหารด้วยสองอันนี้ก็สิบคูณ x นะครับ ได้เป็น ร้อยห้าสิบ แล้วก็นี่ก็สิบคูณกับ x นะครับแล้วก็เอาร้อยห้าสิบหารสิบ นะครับความสูงก็คือ x มีค่าสิบห้านะครับ ไม่ใช่ความสูงความยาวนะครับสรุปว่ายาว สิบห้าเมตรนะครับ